อร่อย
อร่อยอร่อยปลารสอุ้ยสวัสดีครับผมพี่น้องผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ยเจบีชาแนลครับผม
สวัสดีค่ะน้องอาเจบีเรคคอร์ดค่ะมื้อนี้เฮาสิมากินส้มตำ
ตำบักทั่ว
ตำบักทั่ว
ตำบักทั่วและก็
เดี๋ยวอีเมียว่าท่านได้รายงานตัวนั่น
สวัสดีค่ะไส้ผ้าแซ่บค่ะ
แล้วก็ปลาโรสและก็แคบหมูด้วยจ้าแล้วก็
ยกปลารสให้พี่น้องเพิ่นเมืองดูยกปลารสพี่น้องเพิ่นเมืองดูเป้
ต้มหน่อไม้
เบิ่งพี่น้องไปใส่หม้องมือเศร้านี่
ย ถือกม่องมื้อเช้านี่
แล้วก็
หาเองกับมือครับ
แบบสดๆนะคะ
แล้วก็มาหมักทอด
หน่อไม้
เอาจกเข้ามาลุยลุยลุย
กะติเข่ากะติ
โอ้
ปาด
เข่าพี่น้องกะติเข่า
ยอีกระติกมึงมาเห็นหยัง
โอ้ยเขาเศร้าดามล่ะลูก เขาเศร้าดามแล้ว
มามือที่โต๊ะให้
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับผม
มัมมัม
อ้าวไปครับผม
โอ้เอาให้พ่อก่อนเลยมา ไม่ ต้องยากกับพี่น้อง
ข้อแข็ง
อันนั้นเอาหางมันมาลูกมักหางมันวะเอาเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้เนื้อแน่นๆเลยพี่น้องมันใหญ่โพดมือเศร้าเอาม่องหางใส่ เดี๋ยวแรงเนี่ยเสียม่องทีเอาม่องปลารสใส่เลย
ก็มีตำทั่วเด้อพี่น้องตำทั่วก็ทอดปลาในหน้านี่แหละค่ะปลาขาวปลารส
บ อกพริ กเป็นโลเลย
แล้วก็ได้แกงหน่อไม้มาแก่เพชรจักหน่อยนึง
สุดยอด ลุยเลยพี่น้อง
ไป น้ำมันส้มพี่น้องไม่สวย
ว้าว แซ่บ ว้า
เอาตอนนี้นะ สดแกงหน่อไม้ครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
อันอย่างนี้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เด็ดบ่ลูก
พี่พ่อก็ปลาว่าปลาขาวไข่เต็มท้องทุกตัว
ไข่ ปลาขาวกับมีตัวไข่พี่น้อง ปลากดปลากระแยงก็ได้
ไข่ปลาใหญ่หรอก
ตัวใหญ่แต่ว่าไข่เบิดสุตัว โอ้เผ็ดเผ็ดบุกพริกหลายคน
เผ็ดอีหลี เผ็ดตายเปล่าเรื่องพี่น้องเอ้ย
มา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 
ชอบไหม
ปลารสใหญ่ๆมันๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแบบมโหฬารโอ้ปลาแดกเป็นตอนมีจน โอ้แซ่บ
ขออนุญาตกินปลาแดกด้วยพี่น้อง ขออีกแม่เออ แซ่บไปอยากปาก
หน่อไม้นี่อยู่ในตรงหน้าเนี่ยในเตียงในโพน
ผักบุ้งเก็บมาจากหน้า
กรอบมากเหนียว
ปลาแบบกรอบอะฮะ กินได้ทั้งหัวพี่น้อง
เมนูมื้อนี้บ่แม่นของอยู่ตรงหน้าแต่อันดักแด้ครับ
ไปซื้อมาดักแด้
แม่ ซื้อมา
แม่ใช่ซื้อมา
ผักบุ้งมามึง
อืม
ก็กินหน่อยมันจะเป็นหรอ
พี่น้องผมครับ ปลาหลดไข่พร้อม ง่ายเลย
อืม
ของแซ่บบ่มัก
เอาปั่นยังไงพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมากินกัน
หนูไม่ชอบกินปลาหลด หนูไม่ชอบกินไข่ปลาหลดหนูไม่เคยกินไข่ปลาหลดเลย ก็เลยกินไม่เป็น
กินเจ้าหัวมันเลย
มันจะหัวกับหางมันดูสาวผม
ทอดแบบกรอบๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตากแดด สดๆ
อันนี้เขาเรียกว่ากระเพาะตีป่ะ เรียกว่ากระเพาะตี
มันจะเขาปั่นนึงมาลงนี่ อยู่ตรงไหนตรงห้าตั้งโค้งครับ หน้าจีตั้งกระย่างสิแหละรถแล่นผ่านวุ่นวุ่น
อันนี้บะแซ่บ
มันแล้วลูกตาหน่อยเห่าอยู่
<laughs>
ใหญ่เลี้ยง
ยื่นเสียงใต้ไปจ้ะ ทั้งไหทั้งหัว
ทั้งสีไห้ทั้งสีหัว
เด้อพี่น้องตอนปลาแดกอีกละ
เจ็บมาก เจ็บบักคักเลย
ทำมาวะ
เจ็บปะลูก
อร่อย
จับเอาไว้อือพี่น้องจับพวกเพชร โอ้ตอนปลาแดก
หัวพี่พวกกินปลาแดกจะปลาแดกอะไรนะ
แล้วพอจะกินเห็นอย่างไร
มันจะตัวยังไง
ตามตัวแล้วแรงเลยพี่น้อง
น้ำเขื่อนเขาปล่อยมากมันก็เลยบ่ลด ที่จริงทุกปีอ่ะ
ได้สูบต่าง
เดือนเมษาที่ได้สูบคือสูบห่วยเลยจ้ะ
ปีนี้ไม่ได้สูบ
2 ปีแล้วบ่ได้สูบ ก็ลดหลายคักแล้วบัดนี้เนาะ
เอาปล่อยน้ำมาจากเขื่อนลำนางรอง
ไม่ครับหมู ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกอีกแล้วพี่น้อง ของหมัก ของหมักไปมักมันเนาะ
เฮ็ด ข้าวติดมือเต็มเลย
ปลากระแยงพี่น้อง
น้องเห็นปลาไข่ยังลูก ปลาไข่แล้วบ่
แล้ว ไอ้กับปลากอบปลากอบสารวัตรปลากอบ
เพิ่นไข่ <laughs> กินอะไรกินแซ่บๆคำใหญ่ๆพี่น้องมั้ย
เอาไปกัดเอาปลากอบ
โอ้ยตำปลาแดกหลายนะ
โอ้เผ็ด
เอาจอนเคลียร์ขึ้นมานะ มันตอนหมกชัวเลย
ก็ยัง
หักแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับบัวบาดเนี่ย
สร้าง
ช่วง สร้าง เมาเราดิสร้างเรา
ช่วงวะ
เป็นไรลูก
ให้ขึ้นบนน้ำใหม่เข้าไปให้แกเพชรฮะ สดแกงน้ำใหม่ว่างพี่น้อง
น้ำ
แกงน้ำใหม่ในสวนพากีตูน้ำอยู่ข้างหลังลูก คือเอาเลยลูก
จัดเลย สุดยอด
ทั้งเสีย
กั
ว่าแมน
ทั้งเพชร
งป้ามันกินได้บ่นี่
ได้
ไหน
ใจเบิดลูก เขานำไปเบิดหัว
ว่าแมนกลางปลาดุกนะ
เขา
เอาหางให้ลูกเลยป่ะ คิดว่าตัวนี้กับใครเนี่ย โอ้เผ็ด ตัวไปตัวมากกับเผ็ดตัวละอิ่มตัวละ
เมื่อกี้กินหยัง ยับยับ ครับ ส่วนเก็บมาใหม่ลายมือแล้วมันฟอเบิดพี่น้อง เผ็ดอีหลี
เผ็ด น้ำเงี้ยว
ป๊าป๊า
ครับ
หนูมีข่าวดี
ว่า
อะไรจะมาบอก หนูไปเล่นน้ำกับยายดวนยายดวนไปเก็บผักบุ้งใช่ไหม กลับมาเห็นยายดวนเห็นอีกามันลากเป็ดไป
มันข่าวดีตรงไหนมันมากินเป็ดเรานั่น
มันกินเป็ดน้อยมันก็เลยเหลือ8ตัวมันเหลือ9ตัวอยู่ในคอกอะ
มันไม่ใช่ข่าวดีได้เนี่ยลูกข่าวไรนั่น เป็ดไก่ก็หลายครับงัวก็หลายครับอยู่ตรงหน้า
มันตายเลยอ่ะหนูเห็นมันชักกระตุกแล้วมันก็ตายไปเลย
ว่าไปแล้วก็เป็นงวง งัว สิป้าบ้าน้ำเหมือนงัวเด้
ไปฮะ
ไปตัว
เผ็ดอ่ะ
เป็ดกับเป็ดจากพี่น้องเดี๋ยวผมจะป้าน้ำเหมือนงัวกับน้องเอ้าคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ ขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามามึงขอให้ร่ำไปด้วยฝากติดตามกดไลค์ซับสไครต์กดแชร์นำ เนาะสุภูทุกคนเอ้าเปลี่ยนสวัสดีพี่น้อง FC ไปกันจากไปก่อนคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ